ตั้งแต่นี้ไป ฉันจะเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด
ยินดีต้อนรับสู่ R O V สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด เวลามีอำนาจไม่จำเป็นต้องต่อรอง คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด ชะ ค่ะ ฮะ ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน เริ่มการวางกำลัง เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ ค่ะ คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
First blood!
ถอย ได้เลย
สงครามคือเกมอันโหดร้าย และฉันคือปีศาจที่เพลิดเพลินกับมัน คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมดไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมด
ช่วยด้วย ได้เลย
ถึงจะซ่อนตัวในเงามืดสุดท้ายเธอก็ถูกฉันบดขยี้อยู่ดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เริ่มการวาง เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ เชื่อมต่อระบบหลักแล้วกำลังอัปโหลด ข้อมูลการต่อสู้
Dragon has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
การต่อสู้คือวิธีที่ดีที่สุดในการอัปเกรดสิ่งประดิษฐ์ของฉัน ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้
ช่วยด้วย ได้เลย
เริ่มการวางกำลัง คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมดเริ่มการวางกำลัง ไปกำจัด
An ally has been defeated.
ถอย
Slayer has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
เริ่มการวางกำลัง ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
An ally has been defeated.
ความตายเป็นของสมเกียรติและฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เริ่มการวางกำลัง นี่อาจเป็นสนามรบ แต่สำหรับฉัน มันคือสนามเด็กเล่นสูง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด
รวมตัว
เริ่มการวางกำลัง
ได้เลย
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
ถอย ได้เลย
การต่อสู้คือวิธีที่ดีที่สุดในการอัปเกรดสิ่งประดิษฐ์ของฉัน ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน เริ่มการวางกำลัง เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ ถึงจะซ่อนตัวในเงา
An ally has been defeated.
สุดท้ายเธอก็
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ประมวล ทำลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกำลัง เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ คำสั่งถูกประมวลผลแล้ว ทำลายศัตรูทั้งหมด
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
การต่อสู้คือวิธีที่ดีที่สุดในการอัปเกรดสิ่งประดิษฐ์ของฉัน เริ่มการวางกำลัง คำ สั่งถูกประมวลผล
Dragon has been defeated.
ทำลายศัตรูทั้งหมด ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน เริ่มการวางกำลัง เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
An ally has been defeated.
นิ่งเที่ยงราชวงศ์
Enemy double kill!
ที่จะดำรง
ขอโทษด้วย
หมดเวลาเล่น ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้าฉัน
You have defeated an enemy!
สวย
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ เริ่มการวางกำลัง
Double kill!
ระวัง Dark Slayer ให้ดี
Enemy ultimate!
โจมตี Dark Slayer
An ally has been defeated.
ไม่มีวัน
Your tower has been destroyed!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แกนพลังงานเต็มแล้ว การทดลองดำเนินต่อไป
An enemy has been defeated.
คือลูกศร กำจัดอุปสรรคทั้งหมด
Slayer has been defeated.
เริ่มการวางกำลัง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ประมวลผลแล้วทำลายศัตรู
Your tower has been destroyed.
เริ่มการวางกำลัง ความตายคือของขวัญเดียว ที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
Your team has destroyed a tower.
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด
ถอย ถอย ได้เลย
เชื่อมต่อระบบแลบแล้วกำลังอัปโหลดข้อมูลการต่อสู้
ถอย เคลียร์ creep เลน Dark ที
Your tower has been destroyed.
จงภูมิใจที่ได้
An ally has been defeated.
เป็นทาสรับใช้ราชินีอย่างฉัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เวลามีอำนาจไม่จำเป็นต้องต่อรอง เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
An ally has been defeated.
หมดเวลาแล้ว ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้าฉันคำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด
Dragon and Slayer have evolved.
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
โจมตี Dark Slayer
เริ่มการวางกำลังไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
ป้อมในของเราถูกโจมตี โจมตี เรียวมะ
คำสั่งความตาย
Has been destroyed.
ไร้ค่าเช่นเธอ
ป้อมเลนกลางของ
Holy Dragon has been defeated.
เราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉันคำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด
ฝากดูแลป้อมด้วย ได้เลย
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉันถึงจะซ่อนตัวในเงามืดสุดท้ายเธอก็ถูกฉันบดขยี้อยู่ดีคำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
หมด เวลาแล้ว
You have defeated an enemy.
คุกเข่าต่อหน้า
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
กำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
กลับบ้านก่อน ระวัง Dark Slayer ให้ที
เริ่มการวางกำลัง
You have defeated an enemy.
Dark Slayer ยังไม่เกิดเจ๋งแจ๋ว
เปิดใช้งานแล้ว
เคลียร์ creep เลน Dark ที
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมดเริ่มการวางกำลังเรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้สงครามคือเกม
Shut down.
และฉันคือปีศาจ
เคลียร์ creep เลน Dark ทีเคลียร์ creep เลน Dark ที
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ รวมตัว
การต่อสู้คือวิธีที่ดีที่สุดในการอัปเกรดสิ่งประดิษฐ์
Your team has destroyed a tower.
ช่วยดู
รบมาเดี๋ยวนี้
Shut down.
ทำลายศัตรู
Shut down. Your team has destroyed a tower. Enemy double kill. Double kill.
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมดเรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ ความตายคือของขวัญเดียวที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
You have been defeated. Onslaught.
บัฟแดงศัตรูยังไม่เกิด
Shut down. Double kill.
สุดยอด Abyssal Dragon ยังไม่เกิด โจมตีบ้านศัตรูเลย
An enemy has been defeated.
แกนพลังงานเต็มแล้วการทดลองดำเนินต่อไป
An ally has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
มีเพียงราชวงศ์ของ
Enemy double kill.
ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ เคลียร์ creep เลน Dark ที ได้เลย เคลียร์ creep เลน Dark ที
เริ่มการวางกำลัง
An enemy has been defeated.
ลายศัตรูทั้งหมด
ถอย
Double kill.
สวย
Triple kill.
เคลียร์ creep เลน Dark ที ได้เลย
เริ่มการวางกำลัง คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายหมดเวลาเล่นตอนนี้คุกเข่าต่อหน้าฉัน
ระวัง Dark Slayer ให้ที ได้เลย
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมดเริ่มการวางกำลังไปความตายเป็นของขวัญเดียวที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
You have defeated an enemy.
Dark Slayer has been defeated.
สุดยอด
เปิดใช้งานแล้ว เริ่มการวางกำลัง เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ คำสั่งถูกประมวลผล ทำลายศัตรูทั้งหมด
Holy Dragon has been defeated.
โหมดประสิทธิภาพสูงสุดเปิดใช้งานแล้ว
โหดเกิน ถอย
เริ่มการวางกำลัง คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมดเรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
Bloodbath!
เริ่มการวางกำลัง
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด
An enemy has been defeated.
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
An ally has been defeated.
เริ่มการวางกำลัง
Dominating!
ไปกำจัด
An enemy has been defeated.
ทำลายศัตรู
Your team has destroyed a tower.
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ เริ่มการวาง
Double kill. Eight. Victory!